สวัสดีครับเช้านี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ อะไรอย่างที่ที่ทุกคนรอคอยกับมิกเซอร์รุ่นใหม่ของเขา CQ Series นะครับ อันนี้ของทั้งหมดนี้คือมาเป็นแบบ Assemble ก่อนนะครับ ตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ มันมาสินค้าก็จะทยอยทยอยมานะครับ CQ Series ประกอบด้วยนะครับ รุ่นเล็กก็เป็น CQ สิบสอง ที นะครับ แล้วก็ CQ สิบแปด ที นะครับ แล้วก็รุ่นใหญ่เขา CQ ยี่สิบ บี นะครับ นี่ก็สำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้นะครับ สินค้าคาดว่าจะเข้ามาเดือนตุลาคม แล้วก็พฤศจิกายนธันวาคมนี้นะครับ CQ Series นะครับ มิกเซอร์รุ่นใหม่จาก ALLEN and Heath ที่ทุกคนรอคอย เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ที่กรุงเทพนะครับผม ตอนนี้สินค้าก็มาถึงร้านสาธิตวิทยุแล้วนะครับผม กับ CQ Series นี้สำหรับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อก็เร็วๆนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับผม ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราและก็ที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานีนะครับ กับ ALLEN and Heath CQ Series นะครับ Compact Series จาก ALLEN and Heath นะครับน่าใช้มากเลยทันสมัยมีแอปควบคุมนะครับผม สินค้าดีมากนะครับน่าใช้มากเพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันนี้นะครับผมที่กรุงเทพ นะครับ วันนี้ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ สินค้ามาถึงแล้ว เฉพาะคนที่สั่งจองนะครับผม นี่ก็คาดว่าคงจะขายหมดไม่เหลืออะไรนะครับผม ก็ เร็วๆนี้นะฮะถ้าคนสนใจก็ติดต่อเข้ามา สินค้ามาแน่นอนก็ประมาณธันวานะครับผม ครบแน่นอนนะครับกับ CQ Series จาก ALLEN and Heath CQ สิบสอง ที สิบแปด ที แล้วก็ ยี่สิบ บี นะครับผม คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อให้ดูก่อนนะครับ ว่าสินค้าตัวจริงมาถึงแล้วนะครับ ใครต้องการสัมผัสก็มาดูกันได้ที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ